มาค่ะ ออกกำลังกายกันนะคะวันนี้วันที่แปดแล้วเนาะ เหมือนเดิม ท่าเดิมเวลาเหมือนเดิม เวลาเปลี่ยนไปนะคะโอเคเริ่มนะคะย่อตัวลงยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเห็นไหมคะเราทำได้เยอะขึ้น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ ค่ะ เออนะคะ โอเค ตัวต่อไป ยกขึ้นหมุนซ้ายหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม เอาเท่าที่ไหวนะคะ โอเค ต่อไปแบกขึ้นนะคะ โน้มตัวลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หอบ มาหอบ โอเคค่ะ แบกขึ้น โน้มตัวลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ไว้ข้างหลังนะคะแล้วก็เอามือค่ะง้างให้สุดแรงสุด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 มือนะคะ ยกเข้าหากันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ทำได้เยอะขึ้นนะคะโอเคอีกท่าหนึ่งไฟไปข้างหลังยกขึ้นแล้วดันให้เยอะที่สุดนะคะแล้วยกก้มตัวลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเห็นไหมคะทำได้เยอะขึ้นนะคะจากสิบเพิ่มเป็นสิบห้าได้ถ้าเรารู้สึกว่าเราไหวตัวต่ออ่ะข้างซ้ายข้างขวาเปลี่ยนไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ